ClickNews ที วี เทปนี้ไปกันที่ คาลเท็กซ์ ตอกย้ำความเป็นแบรนด์น้ำมันเชื้อเพลิงชั้นนำระดับโลก ทุ่มงบการตลาดกว่า สองร้อย ล้านบาท เร่งเครื่อง Brandformance ผ่าน ห้า กลยุทธ์การตลาดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกอบด้วย หนึ่ง สร้าง brand value ผ่านการตอกย้ำน้ำมันคุณภาพ คาลเท็กซ์ เทครอน สอง เข้าถึง New Gen และ Women Power มากขึ้น ด้วย brand ambassador และโฆษณาใหม่ สาม Customer Experience ด้วยบัตรสมาชิกดิจิทัล และโมบายแอปพลิเคชัน ตั้งเป้าเพิ่มลูกค้าสมาชิกกว่า สอง ล้านรายภายในสิ้นปี สี่ โปรโมชั่นแรงต่อเนื่องทุกไตรมาส กระตุ้นการใช้งานจริง และ ห้า ผนึกพลังพันธมิตรทางธุรกิจระดับแนวหน้า ตั้งเป้ายอดขายโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
การตลาดของ Caltex ปีนี้นะคะ เราเน้นไปที่ Brandformance นะคะ หรืออันดับแรกเลยคือตะโกนแบรนด์ให้เป็นที่รู้จัก ภายใต้การใช้เงินให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ ก็จะแยกกันออกมาได้เป็น ห้า ข้อหลักนะคะ ข้อที่ หนึ่ง ก็คือสร้าง brand value นะคะ ให้ Caltex Techron เนี่ยเป็นที่รู้จักมากขึ้น เพราะว่าตอนนี้มีคนรู้จัก Techron ที่เป็นแฟนประจำอยู่แล้ว แต่ว่าแฟนใหม่ๆนะคะ อาจจะยังไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นเราเน้น Caltex Techron นะคะ กลุ่มที่สองเนี่ยเราไปที่กลุ่มเป้าหมายใหม่ ก็คือไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสุภาพสตรี หรือกลุ่ม New Gen คนรุ่นใหม่นะคะ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมถึงใช้หลิงออม เพราะว่าตอบโจทย์เรื่องของคนรุ่นใหม่ กลุ่มผู้หญิง แล้วก็กลุ่มผู้ชายที่รักรถก็น้องสองคนสวย นะคะ อันที่สามเนี่ยเราจะออกตัว mobile app ใหม่นะคะ สิ้นปีแล้ว digital card ใหม่ตอนสิ้นปีนะคะอรองรับกลุ่มลูกค้าที่คาดหวังว่าน่าจะมาสมัครเพิ่มขึ้น คาดว่าจะ launch ประมาณเดือนพฤศจิกายนนะคะ น่าจะมีกลุ่มลูกค้าใหม่เข้ามาเพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่า สอง ล้านราย ข้อที่สี่นะคะ เราจะทำโปรโมชั่นทุกๆไตรมาสนะคะ จะมีนางเอกทุกๆไตรมาส อันนี้ขออิฟไว้ก่อนนะคะข้อที่ห้าก็คือเน้นกับพันธมิตรที่จะเป็นแบงก์หรือ non-bank โปรโมชั่นนะคะ จะสอดคล้องกับข้อที่สี่ เพราะว่า Caltex ทำเองไม่ได้ทีนี้กลับมา Brandformance นะคะ ย้ำคำนี้อีกที แบรนด์ก็คือสร้างแบรนด์ Caltex ตะโกนแบรนด์ Caltex ให้เป็นที่รู้จัก วันนี้หลิงออมเนี่ยมีด้อมเยอะมาก มาตั้งแต่เช้าตั้งแต่ตีสี่ เราคิดว่ารอบงานวันนี้น่าจะมีไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คน ตอบว่านาทีนี้ถ้าไม่ใช่หลิงออมก็ไม่รู้ใครแล้วค่ะ การทำการตลาดยุคใหม่เนี่ยต้องไปกับกระแส สมมุติว่าเรามีเงินอยู่ประมาณ สิบ บาท ได้ด้อมมาตะโกนได้เป็นร้อยบาทนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้หลิงออมน่าจะเป็นคู่ที่มีแฟนดอมเยอะสุดแล้ว ก็ทำไมไม่ตอบโจทย์อีกสำคัญอันหนึ่งก็คือน้องหลิงเป็นคนใช้น้ำมัน Caltex ของจริง น้องออมด้วยแม่ก้อยก็ใช้เติม Caltex ค่ะ แคมเปญหลักของปีนี้นะคะ เพราะปีหน้าเราจะอายุครบ เก้าสิบ ปีของ Caltex ปีนี้เนี่ยเราเน้นที่ Caltex Tech ร่อน เห็นว่าร่อนยาวแล้วมันก็ตรงกับสโลแกนว่าตัวจริงวิ่งไกล แล้วจะมาพูดอย่างนี้เดี๋ยวหาว่าโม้นะคะ ก็ต้องเสริมว่าตัวจริงวิ่งไกลไกลยังไง วิ่งได้ไกลกว่า สี่สิบสอง กิโลเมตรต่อถัง ฝัน recap อย่างนี้นะคะ แคมเปญใหญ่คือ Caltex Tech ร่อนนะคะ สโลแกนตัวจริงวิ่งไกล Big Idea ก็คือ วิ่งได้ไกลกว่า สี่สิบสอง กิโลเมตรต่อถังค่ะ